สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ เราได้คุยกันถึงเรื่อง MVP ของทางฝั่งตะวันออก 15 ทีมค่ะ วันนี้ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ เราสองคนก็ต้องมาจัดฝั่งตะวันตกให้กับทุกๆคนนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ฝั่งตะวันตกเนี่ยจะหินกว่า จะแข็งกว่า แล้วก็จะร้อนแรงกว่า งั้นเรามาร่วมดูแล้วก็ร่วมรุ้นไปพร้อมๆ กันจนจบวิดีโอนี้นะคะว่า 15 ทีมของฝั่งตะวันตกเนี่ยมีใครบ้างเป็น MVP ของพวกเขาค่ะ เริ่มมาที่ทีมอันดับ 15 ก่อนเลยค่ะโหมิเน่ค่ะ ไม่อยากจะพูดชื่อทีมนี้เลยค่ะ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะต้องพูดทีมนี้เป็นทีมอันดับ 15 นะคะ Golden State Warriors ค่ะ ใครคือ MVP ของพวกเขาดีคะ
อย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับว่าทีมนี้โอ้โหเข้าชิงมาทั้งหมด 5 ครั้งติดเนี่ยมันไม่น่าเชื่อจริงๆว่าในฤดูกาลนี้จะมาอยู่ที่อันดับที่ 15 แต่อย่างที่พวกเราทราบกันดีครับว่าทีมเนี่ยเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมากมายว่าจะเป็นสเตฟเคอรีนะครับเจ็บยาวเลย 4 เดือนเพิ่งจะกลับมาได้เนี่ยเพิ่งกลับมาได้เกมเดียวเนี่ยและลีกก็ระงับการแข่งขันชั่วคราวเนี่ยนะครับหรือจะเป็นเคลย์ทอมสันนี่ก็เจ็บยาวเดรมอนกรีนเนี่ยนะฮะก็เจ็บออดๆแอดๆครับลงสนามทำการแข่งขันเนี่ยได้ประมาณ 40 เกมเท่านั้นในขณะที่ D'Angelo Russell เนี่ยเข้ามาก็ยังไม่ค่อยเข้ากับทีมครับสุดท้ายก็เทรดไปกลางฤดูกาลที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยนะครับ MVP ของทีมเนี่ยขอยกให้กับ rookie ครับ Eric paschall ครับคนนี้นี่ต้องยอมรับเลยว่าเขาสามารถก้าวขึ้นมาครับในจังหวะที่ทีมเนี่ยต้องการไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ
ค่ะ
rebound การโจมตีวงในเรียกว่าช่วยทีมทุกอย่างมากมายแม้ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วทีมเนี่ยจะไปไม่ถึงไหนเป็นอันดับที่สุดท้ายของลีกก็ตามเนี่ยแต่เขาก็สามารถแสดงให้สตีฟเคอร์โค้ชของ Warrior เนี่ยได้เห็นครับว่าเขามีค่าและในอนาคตในฤดูกาลถัดๆไปเนี่ยเขาสามารถเสริมทีมได้แน่นอนครับในวันที่เคลย์ทอมสันกลับมาสเตฟเคอรีกลับมาเต็มๆเดรมอนกรีนกลับมาเต็มๆเนี่ย Eric paschall เนี่ยมีค่ามากๆครับ
สำหรับฤดูกาลนี้นะคะ ต้องยอมรับจริงค่ะว่าโชคชะตาเนี่ยไม่เข้าข้าง Golden State Warriors จริงๆนะคะสำหรับ Eric paschall ค่ะเขามีค่าเฉลี่ยในฤดูกาลนี้จนถึงณบัดนี้นะคะ ค่าเฉลี่ยการทำแต้มระดับ 14 คะแนน 4.6 rebound 2.1 assist จากการลงสนามทั้งหมด 60 เกมจาก 65 เกมในฤดูกาลในขณะนี้นะคะ ถือว่าลงสนามมากที่สุดของผู้เล่นในทีม Warriors แล้วค่ะในตอนนี้ค่ะ เรามาต่อกันที่ทีมอันดับ 14 ค่ะ Minnesota Timberwolves ใครคือ MVP ของพวกเขาคะ
เมื่อพูดถึง Timberwolves เนี่ยครับทุกคนเชื่อว่าทุกคนเนี่ยครับจะต้องนึกถึงเจ้าแคทคาร์ลแอนโทนีทาวครับในฤดูกาลนี้เจ้าตัวสามารถลงสนามทำการแข่งขันได้เพียง 35 เกมจาก 64 เกมทั้งหมดในขณะนี้เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย MVP ของทีมเนี่ยก็เลยยกให้กับ rookie อีกคนหนึ่งครับนั่นคือ jarett culver ครับ draft อันดับ 6 ปีนี้เนี่ยนะครับเด็กคนนี้นี่ต้องบอกว่าก้าวขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขาค่อยๆค่อยๆได้รับความไว้วางใจจากโค้ชของตัวเองในขณะที่ D'Angelo Russell เนี่ยเพิ่งเข้ามาในฤดูกาลนี้เพิ่งเข้ามาในช่วงกลางฤดูกาลดังนั้นเนี่ย D'Angelo Russell เนี่ยเราเอาไว้ดูในฤดูกาลหน้าแต่ในฤดูกาลนี้ขอยกให้กับเด็กคนนี้ครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถแสดงออกมาให้เห็นครับว่าในยามที่ทีมขาดตัวหลักแบบนี้เนี่ยนะครับประกอบกับฤดูกาลที่มันไม่ได้มีลุ้นอะไรเนี่ยแล้วเราได้เห็น rookie เนี่ยแสดงผลงานแบบนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทีมแบบนี้เลยครับ
สำหรับ Minnesota Timberwolves นะก็ถือเป็นทีมที่น่าผิดหวังอีกทีมหนึ่งเลยนะคะในฤดูกาลนี้ค่ะเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเจ้าแคทตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนะคะแล้วแถมยังมีการเทรดกลางฤดูกาลเข้ามาอีกค่ะสำหรับฤดูกาลจนถึงบัดนี้นะคะ jarett culver เขามีผลงานระดับการทำแต้มระดับ 9.2 แต้ม 3.4 rebound 1.7 assist เรามาต่อกันที่อันดับ 13 ค่ะ Phoenix Suns ค่ะสำหรับ Suns นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคะ ว่าใครคือ MVP ของพวกเขาค่ะ แน่นอนค่ะ นอนมาเลยค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยครับ เมื่อพูดถึง Phoenix Suns ในยุคนี้เนี่ยนะครับ ยังไงก็ต้อง devin booker ครับเขาคือ
ค่ะ
MVP ของทีมอย่างชัดเจนเลยครับ เด็กคนนี้เนี่ยนะครับเพิ่งอายุ 23 ปีเท่านั้นนะฮะ หลายๆคนที่สงสัยโอ้เห็นมานานมาก เขาเพิ่งอายุ 23 ปีเท่านั้น ไม่ใช่ว่าโอ้โหอายุมากมายอะไร ยังมีอายุการใช้งานอีกมากมายนะครับ เด็กคนนี้เนี่ยครับสามารถเล่นเกมบุกได้อย่างสุดยอดมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะกลาง ยิง 3 คะแนน ลุยไปเอาฟาวล์สร้างจังหวะในการยิงทำแต้มต่างๆของตัวเองเนี่ยสบายๆครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยสามารถติด All Star แต่ว่ามันเป็นการมาแทนกับ damian lillard แต่ก็ต้องถือว่าควรค่าแก่การยกย่องนะครับแม้จะมาแทนก็ตาม ที่เหลือเนี่ยนะครับเรามาติดตามกันว่าเส้นทางของเขาเนี่ยกับทีม Phoenix Suns จะไปได้ไกลแค่ไหน แต่เด็กคนนี้เนี่ยมีอนาคตแน่นอนครับพรสวรรค์เกมบุกระดับนี้
ค่ะถือว่าเป็นตัวทำแต้มเลยจริงๆนะคะ เคยทำแต้มระดับ 70 คะแนนมาแล้วค่ะโอ้โหสุดยอดเลยจริงๆค่ะสำหรับฤดูกาลจนถึงบัดนี้นะคะ
ยอดนะ
devin booker เขามีผลงานการทำแต้มระดับ 26.1 คะแนน 4.2 rebound 6.6 assist การทำแต้มของเขาเนี่ยนะคะ ถือเป็นอันดับ 10 ของฤดูกาลนี้เลยค่ะ เรามาต่อกันที่อันดับ 12 ค่ะ San Antonio Spurs ค่ะ ใครคะคือ MVP ของพวกเขา
สำหรับสเปอร์สในฤดูกาลนี้นะครับต้องยอมรับว่าผลงานของเขาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างริบหรี่ครับโอกาสที่จะเข้าเพลย์ออฟฤดูกาลที่
ค่ะ
23 ติดต่อกันเนี่ยแต่ถ้าเกิดพูดถึง MVP ในฤดูกาลนี้เนี่ยครับยกให้กับ demar derozan ครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีฤดูกาลที่สุดยอดมากๆนะแต่เขาคือผู้เล่นที่สม่ำเสมอที่สุดของสเปอร์ในฤดูกาลนี้จริงๆครับอันนี้ต้องยอมรับเลยแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับเส้นทางของเขากับสเปอร์เนี่ยอาจจะสิ้นสุดที่ฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยล่าสุดออกมาบอกว่าไม่ค่อย happy ครับเพราะว่าเขากับทีมเนี่ยยังหาความลงตัวในการต่อสัญญาฉบับต่อไปเนี่ยไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้เนี่ยในฤดูกาลหน้าเนี่ยเขาจะเลือกเป็น
ค่ะ
free agent ครับเพราะว่ามันมี player option เขาจะไม่เลือกใช้
ค่ะ
option ที่จะรับสัญญาที่เหลืออยู่เขาจะเลือกเป็น free agent แล้วแววว่าหลายๆทีมเนี่ยก็สนใจในตัวเขามากครับโดยเฉพาะ New York Knicks
ก็ถือว่าน่าเสียดายเลยทีเดียวนะคะสำหรับ demar derozan ค่ะ เพราะว่าในฤดูกาลนี้ค่ะ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีผลงานค่อนข้างสม่ำเสมอเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนถึงขณะนี้นะคะ เขามีผลงาน 22.2 แต้มค่ะ 5.6 rebound 5.6 assist ถือว่าเต็มที่แล้วจริงๆนะคะสำหรับ demar derozan ค่ะ
ใช่ครับ
เรามาต่อกันที่อันดับ 11 ค่ะ Sacramento Kings ใครคือ MVP ของพวกเขาดีคะ
แม้ดีแอนรอนฟ็อกซ์เนี่ยนะครับจะมีผลงานการทำแต้มเฉลี่ยเนี่ยมากกว่าบัดดี้ฮิลแต่ขอยก MVP ของทีมในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับให้กับบัดดี้ฮิลครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยลงมาปุ๊บเนี่ยเขาสามารถสร้างผลงานสร้างความแตกต่างให้กับทีมในจังหวะที่ทีมต้องการแต้มเนี่ยเขาสามารถทำได้ครับแม้ล่าสุดเนี่ย20 เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะก่อนที่ฤดูกาลจะระงับลงเนี่ยนะครับโค้ชลุควอลตันของทีมเนี่ยจับเขาไปเป็นผู้เล่นตัวสำรองเขาก็ไม่ค่อย happy ครับแต่เขาก็พร้อมทำหน้าที่และเขาก็ทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง3คะแนนเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็ดีขึ้น
อืม
กว่าตอนเป็นตัวจริงอันนี้ก็ถือว่าไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้อาจจะเป็นตัวกระตุ้นครับพอโดนไปจับเป็นตัวสำรองปุ๊บเนี่ยโอ้เล่นดีเลยแต่เขาไม่ happy นะครับอย่างที่บอกว่าเขาไม่ happy เมื่อฤดูกาลนี้จบลงเนี่ยครับเขาจะมีการคุยกับทีมครับถ้ายังต้องให้เขาเล่นเป็นตัวสำรองอยู่เนี่ย เขาบอกเลยว่าเขาจะขอย้ายทีมเขาไม่ happy มากๆครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยต้องยกให้กับบัดดี้ฮิลจริงๆครับสำหรับ Sacramento Kings
ก็แน่นอนค่ะสำหรับบัดดี้ฮิลนะคะเคยเป็นตัวหลักมาอยู่จับไปเป็นตัวสำรองซะงั้นนะคะไม่น่า happy แน่นอนค่ะผลงานของเขานะคะตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงขณะนี้ค่ะเขามีผลงานระดับ 19.8 แต้ม 4.8 rebound 3.1 assist การยิง 3 คะแนนระดับ 39.5% ถือว่าดีมากๆเลยนะคะถ้าหลุดไปนี่ก็เสียดายเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่
เรามาต่อที่อันดับ 10 เลยค่ะ New Orleans Pelicans ค่ะใครคะคือ MVP ของพวกเขา
แม้ตอนนี้เนี่ยครับแฟนๆทั่วโลกทั้งหมดเนี่ยจะจับตามองไซออนวิลเลียมสันเนี่ยแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ลงสนามทำการแข่งขันเพียง 19 เกมเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย MVP ของ Pelicans ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับยังไงก็ต้องยกให้กับ All Star Brandon Ingram ครับคนนี้เนี่ยโหก้าวขึ้นมาอย่างสุดยอดมากๆครับเขาสามารถพัฒนาตัวเองเนี่ยนะครับขึ้นมามีตำแหน่งครับเป็นระดับ
ค่ะ
All Star ได้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยยังมีลุ้นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมอีกด้วยต้องบอกว่าโอ้โหครบเครื่องมากๆในฤดูกาลนี้ และเขาคือสาเหตุหลักครับว่าทำไมวันนี้เนี่ยที่ไซออนวิลเลียมสันกลับมาแล้วเนี่ยทำให้ Pelicans เนี่ยยังมีลุ้นที่จะเข้าสู่เพลย์ออฟครับตอนนี้ตามหลังอยู่ไม่กี่เกมเท่านั้นเราต้องมาลุ้นกันต่อเมื่อฤดูกาลมันกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สำหรับ Brandon Ingram นี่ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าเหนือคาดจริงค่ะเอมิเน่ตอนนี้ค่ะมีข่าวแว่วๆมาเลยนะคะว่าเขาต้องการสัญญาระดับ Max Contract 5 ปีค่ะ167 ล้านนะคะอันนี้เป็น Max 25% นะคะผลงานระดับนี้นะคะเชื่อว่าได้แน่นอนเลยค่ะยินดีล่วงหน้าเลยค่ะสำหรับ Brandon Ingram นะคะเขามีผลงานในฤดูกาลนี้จนถึงเวลานี้นะคะระดับ 24.3 แต้ม 6.3 rebound 4.3 assist เรียกว่าพัฒนามากอย่างเหลือเชื่อจริงๆนะคะเรามาต่อกันที่อันดับที่ 9 ค่ะ Portland Trail Blazers ค่ะคิดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องคิดตรงกันนะคะ ได้เวลาของเขาแล้วค่ะ
ใช่ครับสำหรับฤดูกาลนี้ของ Portland Trail Blazers เนี่ยครับต้องบอกว่ามันค่อนข้างไกลจากคำว่าประทับใจจากแฟนๆมากๆครับเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทีมสามารถเข้าไปจนถึงชิงสายได้นะฮะแต่ในฤดูกาลนี้โอ้โหต้องบอกว่าลุ้นระทึกตลอดเลยครับจนปัจจุบันนี้ยังไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
Play-off เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดพูดถึง MVP ของทีมในฤดูกาลนี้เนี่ยก็อย่างที่แอดมินตูนชี้เนี่ยแหละครับว่ายังไงก็ต้องเป็น damian lillard ครับเพราะว่าคนนี้เนี่ยนะครับโอ้โหทำทุกอย่างของทีมครับไม่ว่าจะเป็นการโกยแต้มระดับ 60เนี่ยนะครับ60 แต้มเนี่ยฤดูกาลนี้ทำถึง2ครั้งเป็นคนเดียวในฤดูกาลนี้ที่สามารถทำได้นะฮะเจ้าตัวเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยมากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของเขาเลยนะฮะในฤดูกาลนี้ถ้าไม่มี damian lillard เนี่ยฤดูกาลนี้ของ Portland Trail Blazers เนี่ยอาจจะอยู่ไปรั้งท้ายตารางก็เป็นไปได้ฮะต้องบอกเลยว่า damian lillard นี่คือ MVP ของพวกเขาชัดเจนมากๆฮะ
อันนี้นี่เห็นด้วยกับแอดมินเออย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าทุกครั้งค่ะที่ได้ดูเกม Portland Trail Blazers เนี่ยตูนก็จะตั้งใจดูการเล่นของ Damian Lillard มากเลยค่ะเพราะว่ามันดูมีพลังแล้วก็มีความแม่นมากๆเลยนะคะผลงานของเขาในขณะนี้ค่ะ
อืม
28.9 แต้ม 4.3 rebound 7.8 assist การทำแต้มนี่ถือเป็นอันดับ 5 ในฤดูกาลนี้เลยนะคะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเรามาต่อกันที่อันดับ
ใช่ครับ
8 ค่ะ Memphis Grizzlies ใครคะคือ MVP ของพวกเขา
อันนี้ก็แน่นอนครับสำหรับ Memphis Grizzlies เนี่ยครับก็ต้องยกให้กับ ja morant ครับ Rookie Draft อันดับ 2 ของ NBA เนี่ยเป็น MVP ของทีมในฤดูกาลนี้อย่างชัดเจนมากๆครับเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยนะครับทำให้ทีมที่กำลังอยู่ในกระบวนการสร้างทีมแบบนี้เนี่ยโอ้โหผงาดขึ้นมาอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟได้ยังไงก็ไม่มีใครคาดคิดครับอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าความโดดเด่นในการเล่นของเขาเนี่ยถ้าไม่นับไซออนวิลเลียมสันเนี่ยที่กลับมาลงสนามเนี่ย19 เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเขาคือผู้เล่นที่ทำแต้มเฉลี่ยมากที่สุดในบรรดา rookie เขาคือผู้เล่นที่ทำการ assist เนี่ยนะครับเฉลี่ยมากที่สุดในบรรดา rookie class เดียวกันเนี่ยนะฮะมากที่สุดพูดง่ายๆเนี่ยครับการเล่นของเขาเนี่ยมันทำให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ
และมากไปกว่านั้นค่ะ น้องจาของเราเนี่ยนะคะ ยังมีอายุการใช้งานอีกยาวนานเลยค่ะ แต่ขออย่างเดียวค่ะ อย่าเจ็บเท่านั้นนะคะ เพราะว่าโอ้โหเห็นเขากระโดดแต่ละทีแล้วเนี่ยลุ้นน่าดูเลยนะคะมิเน่กระโดดสูงมากเลยค่ะ จังหวะลงมานี่หวาดเสียวเหลือเกินเลยค่ะ ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้จนถึงขณะนี้นะคะ เขามีผลงานระดับ 17.6 แต้ม 3.5 rebound 6.9 assist เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของทีมเลยจริงๆนะคะ เรามาต่อกันที่อันดับ 7 เลยค่ะ Dallas Mavericks นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ สุดหล่อของเรานอนมาเลยค่ะ
อันนี้ก็อย่างที่แอดมินตูนพูดครับไม่ต้องคิดมากครับยังไง MVP ของ Dallas Mavericks ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับยังไงก็ต้องยกให้กับสุดหล่อลูก้าดอนชิชเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันอนาคตยังไงทีมนี้เนี่ยนะครับก็ต้องใช้ลูก้าเนี่ยเป็นหัวใจของทีมครับเขาเพิ่งอายุ
อืม
21 ปีเท่านั้นในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 2 เท่านั้นนะฮะแต่การเล่นของเขาเนี่ยโอ้โหมันเกินเด็กเกินอายุมากๆครับต้องบอกว่าเขาคือเหตุผลสำคัญครับว่าทำไม Dallas Mavericks ในฤดูกาลนี้เนี่ยถึงอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟอย่างชิลๆมากๆครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทีมเนี่ยนะครับสุดยอดมากๆครับที่ทำทุกอย่างครับที่จะเอาตัวลูก้ามาให้ได้
อืม
และมันก็เป็นการส่งไม้ต่อนะครับจากเดิร์กโนวิสกี้เนี่ยให้กับลูก้าดอนชิชได้อย่างลงตัวมากๆเลยฮะ
ค่ะ เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆนะคะสำหรับลูกาดอนชีค่ะ ทั้งเก่งทั้งหล่อค่ะ ผลงานของเขาณขณะนี้นะคะเขามีผลงานระดับ 28.7 แต้ม 9.3 rebound 8.7 assist การทำแต้มของเขาเนี่ยถือเป็นอันดับ 6 ของ NBA ในฤดูกาลนี้เลยนะคะ เรามาต่อกันที่อันดับ 6 เลยค่ะ Houston Rockets ค่ะ และ MVP ของเขาก็คือ มาเลยค่ะ
สำหรับ Rockets เนี่ยนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยแม้รัสเซลเวสต์บรูคจะมีผลงานที่แบบมีประสิทธิภาพมากๆนะครับในชีวิตการเล่น
อือฮึ
NBA ของเขาเนี่ยไม่มีการยิง3คะแนนมั่วซั่วลุยเข้าไปทำแต้มสร้างจังหวะให้ทีมเนี่ยมันเล่นได้อย่างราบรื่นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับยังไงยังไงเนี่ยเมื่อพูดถึง Rockets เนี่ยยังไงก็ต้องยก MVP ของทีมในฤดูกาลเนี่ยนะครับให้กับ james ฮาร์เดนครับเพราะว่าพี่คราวคนนี้เนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาคือหัวใจของทีมครับการทำแต้มเนี่ยนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยถือเป็นฤดูกาลที่3นะครับที่เขาสามารถเป็นราชาในการทำแต้มครับติดต่อกันฤดูกาลที่3แม้ฤดูกาลยังไม่จบเนี่ยนะระงับลงตอนนี้ก็ตามเนี่ยแต่เขาคือนำอันดับ1นอนมาเลยฮะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการยิงลูกโทษของเขาเนี่ยก็ถือเป็นอันดับ1ของทีมอันดับ1ของลีกเรียกว่า619ลูกแล้วนะฮะตอนนี้เฉพาะการยิงลูกโทษเนี่ยได้แต้มจากลูกโทษเนี่ย619แต้มยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการยิง3คะแนนลงในฤดูกาลนี้ก็มากที่สุดครับ271ลูกลงอันนี้ต้องบอกว่าวันไหนก็ตามเนี่ยของ
อือฮึ
Rockets เนี่ยครับถ้า james ฮาร์เดนมาเนี่ยโอ้โหวันนั้นสบายแต่ถ้าวันไหน james ฮาร์เดนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไม่ดีวันนั้นไม่มาแย่เลยครับสำหรับ Rockets พูดง่ายๆคือผลงานของทีมเนี่ยขึ้นอยู่กับ james ฮาร์เดนเป็นหลักเลยวันไหนมาเนี่ยสบายเลย
อือฮึ ค่ะ เรียกว่าเดินเกมโดย james ฮาร์เดนจริงๆนะคะ
จริงครับ
ในยามที่ฮาร์เดนเนี่ยยิงไม่ถึง 30% เนี่ยทีมชนะแค่ 9 แพ้ถึง 16 เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โห ผลงานของเขาในขณะนี้ค่ะ เขามีผลงานระดับ 34.4 แต้ม 6.4 rebound 7.4 assist เรียกได้ว่าเป็นเครื่องจักรโกยแต้มจริงนะคะสำหรับบาสในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ
ใช่เลยครับ
เรามาต่อกันที่ทีมอันดับที่ 5 เลยค่ะ OKC นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะเอมิเน่สำหรับ OKC นะคะขึ้นมาถึงอันดับที่ 5 เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นทีมเซอร์ไพรส์ของฝั่งตะวันตกในฤดูกาลนี้จริงๆนะคะ
จริง
ใครคะคือ MVP ของเขา
สำหรับ OKC เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยคาดผิดหมดเลยครับเพราะว่าไม่เคยคิดเลยครับว่า OKC ในฤดูกาลนี้เนี่ยจะพุ่งพรวดขึ้นมาถึงอันดับ 5 ได้ขนาดนี้อย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยนะครับอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับ
อืม
chris paul นะครับยกให้เขาเป็น MVP ของทีมในฤดูกาลนี้อย่างชัดเจนมากๆฮะการเล่นของเขาเนี่ยนะครับในวัย 34 ปีนะฮะตอนนี้เนี่ย chris paul เนี่ยอายุ 34 ปีแต่มันมีตัวเลขเชิงวิเคราะห์เนี่ยเชิงลึกออกมาเนี่ยนะครับบอกว่าถ้า chris paul อยู่ในสนามเนี่ย OKC เนี่ยผลงานดีมากๆและผลงานของเขาเนี่ยนะครับก็ได้รับการยอมรับครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้ก็สามารถกลับไปติดออลสตาร์ได้อันนี้ต้องชื่นชมมากๆเลยครับว่าการเล่นของเขาเนี่ยมันผิดคาดมากๆเพราะว่าก็ส่วนตัวนี่ก็คิดว่าเดี๋ยวเล่นไปสักพักก็เจ็บเดี๋ยวเล่นไปสักพักนี่ก็โอ้ยอยากขอย้ายทีมแต่มันไม่ใช่เลยครับเขาแสดงภาวะความเป็นผู้นำเนี่ย
อืม เออ อืม
โอ้โหสอนน้องๆโดยเฉพาะเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยนะครับผู้เล่นปี2ของทีมเนี่ยเขาสั่งสอนเขาโหเขาเหมือนกับแบบฟูมฟักอย่างดีเลยเรียกว่าดูแลกันแบบสุดๆเลยครับและเขาเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยจะเข้ามาแทน chris paul ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆฮะ
ค่ะสำหรับ chris paul นี่ต้องถือว่าสุดยอดจริงๆนะคะ ในฤดูกาลนี้โอ้โห มากกว่าที่พวกเราคาดคิดมากมายเลยค่ะ
จริง
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าเขาสามารถจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ OKC เนี่ยแทนรัสเซลเวสต์บรูคได้อย่างลงตัวและยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ เขามีผลงานในขณะนี้นะคะ 17.7 แต้ม 4.9 rebound 6.8 assist ค่ะ เรามาต่อกันที่ทีมอันดับที่ 4 เลยค่ะ Utah Jazz ค่ะ ใครคะคือ MVP พวกเขาค่ะ
อันนี้ก็แน่นอนครับต้องยก MVP ของทีมในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับให้กับ donovan mitchell ครับเด็กคนนี้เนี่ยปัจจุบันอายุ 23 ปีนะครับตั้งแต่เขาเข้ามาร่วมทีมเนี่ยเขาก็เป็นผู้เล่นที่ทำแต้มเฉลี่ยมากที่สุดของทีมตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาเป็น rookie เลยนะเด็กคนนี้ต้องบอกว่ามีอนาคตมากๆในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาสามารถพัฒนาตัวเองครับเล่นจนเป็นที่ยอมรับและก็สามารถติด
อือฮึ
All Star ครั้งแรกในชีวิตการเล่น NBA ของเจ้าตัวได้สำเร็จและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับในฤดูกาลนี้ครับเขาสามารถทำแต้มเฉลี่ยเนี่ย
อือฮึ
มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเองด้วยทำให้ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับเชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยก็จะต้องต่อสัญญากับทีมเนี่ยระดับ max contract 25% เช่นเดียวกันครับเรามาติดตามกันครับ
อืม โหอันนี้เห็นด้วยจริงๆนะคะกับความสามารถระดับ
แน่นอน
max contract ของ Donovan Mitchell นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถจะเติบโตไปพร้อมกับทีมได้อีกยาวๆเลยนะคะ
ใช่ใช่
และในขณะนี้ค่ะเขามีผลงานระดับ 24.2 แต้ม 4.4 rebound 4.2 assist เรียกว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ
จริงครับ
เรามาต่อกันที่ทีมอันดับ 3 ค่ะ Denver Nuggets ค่ะ ใครคะคือ MVP พวกเขาค่ะมิเน่
อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนครับแม้ว่าจะมาเมเร่เนี่ยครับจะมีการทำแต้มมี action หลายอย่างเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วครับยังไง MVP ของทีมเนี่ยก็ต้องยกให้กับ nikola kokic ครับคนนี้คือศูนย์รวมของทีมอย่างชัดเจนมากๆครับเขาคือ
ค่ะ
playmaker ที่สูงระดับ7ฟุตครับโอ้โหต้องบอกว่าคนนี้นะครับมีทักษะที่สุดยอดเกินตัวมากครับเห็นเขาตัวอวบๆเนี่ยนะครับแต่เขาก็ยิง3ก็ได้ส่งให้เพื่อนเนี่ยโดยเฉพาะการ assist การส่งเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเขาเกินมีทักษะเกินตัวมากๆโอ้โหเพื่อนเนี่ยเล่นง่ายมากสมมุติว่าโพสอยู่เนี่ย
อือฮึ
คู่ต่อสู้เนี่ยเข้ามารุมเขาสามารถดีดให้เพื่อนเล่นได้แบบแม่นยำมากๆฮะนั่นคือการทำให้ทีมเนี่ยเล่นได้ง่ายและเขาคือสาเหตุหลักครับว่าทำไมเดนเวอร์นักเก็ตในฤดูกาลนี้เนี่ยถึงขึ้นมาอยู่เป็น top 3 ของฝั่งตะวันตกได้อย่างยอดเยี่ยมฮะ
จริงๆแล้วอะค่ะสำหรับ Denver Nuggets เนี่ยต้องบอกว่า top 2 ด้วยนะคะเพิ่งจะมาแผ่วช่วงหลังเลยค่ะเลยกระเถิบตกลงมานิดนึงเป็นที่ 3นะคะและผลงานของ
ใช่ครับ
nikola kokic ในฤดูกาลนี้นะคะ 20.2 แต้มค่ะ 10.2 rebound ค่ะ 6.9 assist ค่ะเรียกว่าเป็นผู้นำของทั้งทีมเลยนะคะทั้งการทำแต้มทั้งการ rebound แล้วการ assist เลยค่ะครบเครื่องมากจริงๆเลยค่ะ
สุดๆครับ
เรามาต่อกันที่ทีมอันดับ 2 เลยค่ะ LA Clippers ค่ะใครคือ MVP ดีคะ
อันนี้ต้องบอกว่าแม้ทีม Clippers นะครับจะมีความกังวลถึงการบาดเจ็บของ kawhi leonard เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นขาไม่ว่าจะเป็นเข่าเนี่ยแล้วก็ไม่ให้เขาลงสนามทำการแข่งขันแบบ2เกมติดต่อกันเนี่ยแต่ MVP ของทีมในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับ <coughs> ยังไงก็คือ
Kawhi Leonard ฮะ
อันนี้ไม่ต้องเถียงกันเลยครับชัดเจนมากๆใช่ครับ
เป็นใครไปไม่ได้เลยจริงๆนะคะ
ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาพลาดการลงสนามเนี่ยทั้งหมด13เกมนะครับในช่วงที่เขาไม่ลงสนาม13เกมเนี่ยนะครับทีมเนี่ยนะครับชนะแค่6แพ้ไปถึง7ครั้งดังนั้นเนี่ยมันชัดเจนมากๆครับว่า
อือฮะ อือฮึ
kawhi leonard นี่คือกำลังสำคัญของทีมและในฤดูกาลนี้เนี่ยครับเจ้าตัวมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเนี่ยมากที่สุดในชีวิตการเล่นเลยครับเรียกว่าตอนนี้นี่เปิดโหมดเกมบุกเต็มที่เลยครับการเล่นของเขานี่มันสวยงามมากๆไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางเนี่ยหลายๆคนนี่ก็เปรียบเทียบว่านี่คือคนที่ใกล้เคียงที่สุดของไมเคิลจอร์แดนกับโคบี้ไบรอันในขณะนี้แล้วนะที่ยังคงเล่นอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่าทาง
อืม อือฮึ ค่ะ
เกมรุกเกมรับเนี่ยได้หมดเขาคือสุดยอดมากๆครับสำหรับ Clippers ในฤดูกาลนี้
เรียกว่าครบเครื่องแล้วก็แข็งแกร่งจริงๆนะคะ Kawhi The Terminator Leonard ของพวกเราค่ะและเขามีผลงานจนถึงขณะนี้นะคะการทำแต้มระดับ 26.9 แต้ม 7.3 rebound 5 assist ค่ะกับ 1.8 steal อีกโอ้โหต้องบอกจริงๆค่ะว่าจาก 5 อย่างดีๆของการเล่นบาสเนี่ย kawhi นั้นนำทีม Clippers ถึง 3 อย่างนะคะนั่นคือการทำแต้มการ rebound และการขโมยหรือการ steal ค่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะกับ
ยอดครับ
The Terminator ของเราค่ะในที่สุดค่ะเราก็มาถึงทีมอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกนะคะ LA Lakers ค่ะและแน่นอนค่ะเขาคนนี้จุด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 คือ MVP ของ LA Lakers แน่นอนค่ะแต่เดี๋ยวรอให้แอดมินเอเขาประกาศชื่อแล้วกันนะคะว่าเป็นใคร
ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับขอบอกก่อนนะครับว่าในฤดูกาลนี้ของเลเกอร์สเนี่ยแอนโทนีเดวิสเนี่ยเขาคือผู้เล่นที่ทำแต้มอันดับหนึ่งของทีมการ rebound อันดับหนึ่งของทีมการบล็อกอันดับหนึ่งของทีมการขโมยบอลเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งของทีมขนาดสูงระดับ7กับ7ฟุตเนี่ยนะฮะแน่นอนครับเขาคือกำลังสำคัญของทีมแต่ถ้าเกิดพูดถึงผู้เล่นที่ทรงคุณค่าของทีมที่สุดหรือ
อืม อืม
MVP เนี่ยยังไงก็ต้องยกให้กับ นี่แหละฮะเพราะว่าเขาคือผู้เล่นที่ลงมาในสนามปุ๊บเนี่ยมันสร้างความแตกต่างให้กับทีมมากๆครับสำหรับ
LeBron James
เอ็มนะฮะและก็ต้องยอมรับจริงครับในช่วงที่ทีมเนี่ยไม่มี เนี่ยนะครับหรือว่าเขาไม่ลงสนามทำการแข่งขันเนี่ยมันมีผลกับทีมมากๆในวัย35ปีในฤดูกาลที่17เนี่ยอันนี้ต้องยอมรับเลยว่า lebron James เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะ
ยอมรับค่ะถึงความยอดเยี่ยมค่ะ ถึงแม้ว่าแฟนๆ LA Lakers ค่ะ เมื่อเห็นแอนโทนีเดวิสเนี่ยอยู่ในสนามจะรู้สึกอุ่นใจนะคะ และเขาค่ะก็เป็นจิ๊กซอว์หลักในการคว้าแชมป์ของ LA Lakers ในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้เลยนะคะ แต่คนที่มีค่าแล้วก็สำคัญกับทีมมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ยังไงก็คงต้องเป็นพี่ใหญ่lebron james อยู่ดีค่ะ เพราะทุกครั้งค่ะที่เขาได้ลงสนามเนี่ยเป็นแกนหลักของทีมเนี่ยแล้วมันทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกมั่นคงมั่นใจมากขึ้นจริงๆค่ะ ผลงานของเขาจนถึงขณะนี้นะคะเขามีค่าเฉลี่ยระดับ 25.7 แต้ม 7.9 rebound 10.6 assist ค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ การ assist ของ lebron james ค่ะ ถือเป็นอันดับหนึ่งของลีกในขณะนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ MVP ของฝั่งตะวันตกค่ะ เพื่อนๆคิดยังไงบ้างคะ คอมเมนต์ลงมาคุยกันนะคะ เมื่อไหร่ฤดูกาลจะกลับมาแข่งขันสักทีคะช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันไปก่อนนะคะ อยู่บ้านค่ะ อยู่กับ NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ